สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอลาชเคิร์ทเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนนาห์ส คีย์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่ 8 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนั้นนะครับคอนนาห์ส คีย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอลาชเคิร์สผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านอลาชเคิร์สนะครับพวกเขาชนะ 10 เสมอ 7 และแพ้ 3 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านอลาชเคิร์สนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่ 8 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับอลาชเคิร์สบุกไปเยือนทางด้านคอนนาห์ส คีย์ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างคอนนาห์ส คีย์นะครับพวกเขาชนะ 15 เสมอ 3 และแพ้ 2 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านคอนนาห์ส คีย์นะครับพวกเขาอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่ 8 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับคอนนาห์ส คีย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอลาชเคิร์ทผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นเสมอกันไป 2-2 วันนี้จากการที่อลาชเคิร์สต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนนาห์ส คีย์ผมขอฟันธงว่าอลาชเคิร์สสามารถชนะด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีก ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเนฟชิเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของดินาโม ทบิลิซี่ คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนั้นนะครับดินาโม ทบิลิซี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเนฟชิ ผลคือเนฟชิบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของด้านเนฟชินะครับพวกเขาชนะ 15 เสมอ 3 และแพ้ 2 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 5 เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดของด้านเนฟชินะครับอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนั้นนะครับเนฟชิบุกไปเยือนทางด้านดินาโม ทบิลิซี่ ผลคือเนฟชิบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านดินาโม ทบิลิซี่นะครับ พวกเขาชนะ 12 เสมอ 1 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านดินาโม ทบิลิซี่นะครับอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนั้นนะครับดินาโม ทบิลิซี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเนฟชิ ผลคือดินาโม ทบิลิซี่เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นเป็นทางด้านเนฟชิสามารถชนะไปได้ วันนี้จากการที่เนฟชิต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดินาโม ทบิลิซี่ ผมขอฟันธงว่าเนฟชิสามารถชนะได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลีเกีย วอร์ซอว์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโด กลิมท์ คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 01:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนั้นนะครับโบโด กลิมท์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีเกีย วอร์ซอว์ผลคือลีเกีย วอร์ซอว์สามารถบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์ 2-3 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านลีเกีย วอร์ซอว์นะครับ พวกเขาชนะ 12 เสมอ 6 และแพ้ 2 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านลีเกีย วอร์ซอว์นะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีก เมื่อวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนั้นนะครับลีเกีย วอร์ซอว์บุกไปเยือนทางด้านโบโด กลิมท์ ผลคือลีเกีย วอร์ซอว์บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์2-3 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านโบโด กลิมท์นะครับ พวกเขาชนะ 9 เสมอ 7 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านโบโด กลิมท์นะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีก เมื่อวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนั้นนะครับโบโด กลิมท์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีเกีย วอร์ซอว์ ผลคือโบโด กลิมท์เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์2-3 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นเป็นทางด้านลีเกีย วอร์ซอว์สามารถชนะได้ วันนี้จากการที่ลีเกีย วอร์ซอว์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโด กลิมท์ ผมกลับเชื่อใจไปที่ทางทีมเยือนอย่างโบโด กลิมท์ครับผม วันนี้ผมจึงขอฟันธงว่าโบโด กลิมท์สามารถบุกมาชนะทางลีเกีย วอร์ซอว์ได้ด้วยสกอร์1-2 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ